วัวแต่ละตัวของน้องที่พัฒนาสายพันธุ์มานะครับผมนี่ครับตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับผมสวยมากทีเดียวครับผม นี่ครับ นี่ครับท้องลาเบนนะครับนี่ท้อง4 เดือนแล้วครับผมน้องผสมลาเบนไปนะครับ ถือว่าสวยนะครับ เป็นแม่พันธุ์ที่กระดูกขาแข้งใหญ่แล้วก็ ดูครับความสูงก็ประมาณ140ได้เนาะ
ครับ
ครับผม
ตัวหนึ่งเป็นลูก
ครับครับ
ของดาเบน
ครับครับ
ครับ
ถ้าอย่างอาหารวิธี เลี้ยงแบบท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เราให้กินอะไรครับหลักๆ
คือ ตอนเช้าก็จะเอาไปผูก เลี้ยงตามทุ่งนาปกติครับ
ครับครับครับ
พอแดดร้อนหน่อยก็เอาเขาเข้าคอก แล้วก็เสริมเขาด้วย อาหารข้นนิดหน่อย
ครับ สนับสนุนโดยน้ำสวัสดิ์ฟาร์มอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์จำหน่ายกากเบียร์กากถั่วเหลืองฝุ่นข้าวโพดปลีกส่งมีบริการส่งทั่วประเทศพบกับช่อง MC ฟาร์ม ช่องของคนรักเกษตรวิถีด้วยวิธีพอเพียงสาระดีในการเกษตร ครับวันนี้เราได้มาเยี่ยมวัวสวยงามครับผมเยี่ยมชมวัวสวยงามที่ บ้านถนน เป็นวัวสวยงามอีกที่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จัก น้องวุฒิกันครับผมเป็นเจ้าของ สถานที่แห่งนี้เดี๋ยวให้น้องแนะนำ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมนายสราวุธงามแชล่มครับอยู่ บ้านถนนตำบลสำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ น้องวุฒิเริ่มเลี้ยงวัวมากี่ตัวครับผม แรกๆครับ
แรกๆซื้อเข้ามา ตัวเดียวครับ
ซื้อมาตัวเดียว
ครับ
ครับเป็นแม่ลูกอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นแม่สาวครับ
เป็นแม่สาวครับผม ครับเราเริ่ม ตอนนี้เรา พัฒนาสายพันธุ์ได้กี่ตัวแล้วครับผมอยู่ใน
ตอนนี้มีวัวอยู่ในคอก11ตัวครับ
โอ้11ตัวครับผม
ครับ 10ตัวกับควายตัวหนึ่ง ครับ
ครับผมครับเดี๋ยวเรา มาทำความรู้จักวัวแต่ละตัวของน้องนะครับผมว่า มีวัวตัวไหนสวยๆครับมีแต่วัวตัวที่สวยนะครับผมอันนี้ครับ น้องวุฒิครับทางนี้ครับผม
ครับ
อันนี้เขาเรียกสายพันธุ์อะไรครับ
เป็นลูกผสมชาโรเล่ครับ
ครับผม เราพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยอย่างแบบนี้เรา อย่างตัวนั้นเขาได้อายุกี่เดือนครับผม ตัวข้างในที่หันหน้าออกมานี่ครับผม
ตัวใหญ่ตัวนี้อายุปีหนึ่งครับ
อายุปีหนึ่ง
ครับ
โอ้เรียกว่าสวยมากเลยครับผมดูกล้ามเนื้อนะครับ ดูเป็นมัดเลยครับผม ครับ ตัวถัดมาแล้วครับผมทางนี้ครับ
ถัดมาอายุ8 เดือนครับ ตัวที่นอนอายุ7 เดือน
ครับผม ตัวผู้ตัวเมียครับตัวที่นอนครับผม
ตัวที่นอนเป็นตัวเมียครับ
อ๋อตัวเมียด้วยครับผมแล้วฝั่งนี้ครับผมตัวที่ยืนอยู่ฝั่งตัวนี้
ไอตัวที่ยืนนี่คือตัวเมียครับเป็นตัวเมีย ตัวเมียทั้งไอตัวเมีย2 ตัวตัวผู้ตัวหนึ่งเป็นลูก
ครับครับ
ของดาเบน
ครับครับ
ครับ
แล้วอย่างอาหารวิธี เลี้ยงแบบท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เราให้กินอะไรครับหลัก
คือ ตอนเช้าก็จะเอาไปผูก เลี้ยงตามทุ่งนาปกติครับ
ๆครับครับครับ
พอแดดร้อนหน่อยก็เอาเขาเข้าคอก แล้วก็เสริมเขาด้วย อาหารข้นนิดหน่อย
ครับ
ครับ
เราเลี้ยงแบบนี้ มันค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้นะครับผมครับ
ครับ
ทำไมน้อง ต้องเลือกสายพันธุ์ ชาเล่ครับผม
โดยส่วนตัวชอบครับเพราะว่าเขาเจ้าเนื้อ
ครับ
เพราะว่าโตเร็วด้วย
ครับครับผม
เป็นที่ต้องการของตลาด
ครับครับ
ขายง่ายครับวัวชาโลเล่ มันเป็นวัว ขายในราคาเนื้อถ้าเป็น แม่พันธุ์สวยๆก็อีกราคาหนึ่ง
อืม
ครับตัวผู้เราก็ขุนได้
ครับ ครับ
ครับ
เราได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับเริ่มในการเลี้ยงวัวครับ
คือผมทำงานแล้วผมไม่ค่อยมีเงินเก็บ
อื
ก็เลย
ม
คิดอยากเลี้ยงวัว
ครับ
เพื่อ จะได้ เป็นเงิน สำรองนะครับก็ว่า ทำงานแล้วเก็บเงินไม่อยู่ ก็เลย เลี้ยงวัวเหมือนกับเป็นเงินฝากไปในตัว
ครับ
ครับ
อืมครับครับก็ เลือกสายพันธุ์นี้
ครับ
ครับผมก็คิดว่าราคาไม่ค่อยตกเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ครับราคาพวกนี้ก็ยังทรงๆตัว
ครับ
อืมครับครับผม โอ้ดูครับ ดูวัวแต่ละตัวของน้องที่พัฒนาสายพันธุ์มานะครับผมนี่ครับตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับผมสวยมากทีเดียวครับผม นี่ครับ ถ้าได้แปลงร่างนิดนึงนี่ จะเป็น <laughs> จะสวยมากครับ <laughs> นี่ครับ จับอาบน้ำนี่นะสวยจริงๆครับตัวนี้ก็
ครับ
สามารถประกวดได้เลยครับเดินประกวดหรือเดินอะไรก็ถือว่าโอเคครับเนี่ยครับเป็นสีสันในงานอีกตัวครับผมที่ค่อนข้างสวยครับ ดูครับ เลือดเขาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่น่าจะเกิน75นะครับ
โอ้นี่ครับ นี่น้องพัฒนาสายพันธุ์นะเลือดก็อยู่ประมาณ75นะครับผมนี่ครับ ก็ถืออยู่ถือว่าสูงครับสูง ประมาณ พอดี
พอดีกับบ้านเราครับ
ครับครับพอดีกับบ้านเราครับ
กำลังเลี้ยงง่ายครับ
ครับครับ
เลือด75
อืมครับ เดี๋ยวเราให้น้องแนะนำตัวต่อไปครับผม
ครับ
ครับ อยู่แบบธรรมชาติครับ แบบนี้ก็ ค่อนข้างจะ แบบเป็นแบบเรียบง่ายครับผมนี่ครับอีกตัวหนึ่งของน้องครับตัวนี้เขาอายุกี่เดือนครับอีกตัวนี้
ตัวนี้ น่าจะ3 ปีกว่าแล้วครับ
3 ปีกว่า
ครับ
โอ้เขาให้ลูกมากี่ตัวครับนี่ตัวนี้
เพิ่งให้ลูกตัวเดียวครับ
เพิ่งให้ลูกตัวเดียว
ครับ
ตัวนั้นใช่ไหมครับ
ตัวเล็กสุดครับตัวผู้
โอ้นี่ครับ น้องผสมมายังครับตัวนี้
ตอนนี้ผสมแล้วครับ
ผสมลูก
ผสมบีทมัตเตอร์ครับ
ผสมบีฟมาสเตอร์ครับนี่
ครับ
ผสมบีฟนะครับน้องผสมบีฟไปนะครับผม น้องก็กำลังพัฒนาสายพันธุ์นะครับผมตัวนี้ได้ผสมบีฟมาสเตอร์นะครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นวัวอีกตัวหนึ่งของน้องที่สวยครับผม นี่ครับ โอ้ผสมไปนานยังครับนี่ตัวนี้
ซึ่งผ่านในรอบเดียวครับ
เพิ่งผ่านรอบเดียวนะครับผมครับ
ครับ
เดี๋ยวประมาณสัก2 เดือน
ครับ
ครับ2 เดือนนิดก็
ค่อยให้คุณหมอเข้ามาตรวจท้องดูครับ
ครับผม อย่างเรามีหมอประจำอยู่แล้วครับทีนี้
ก็ครับมีประจำครับ
โอเคครับผมอย่างตัวผู้ครับอายุกี่เดือนครับเนี่ยตัวนี้
ตัวผู้ จะเข้า2 ปีตอนเดือนเมษายนนี่ครับ
โอ้โหดูครับนี่ ตัวผู้นี่ก็เรียกว่าตัวอ้วนมากเลยครับนี่ น้องค่อนข้างที่จะ เลี้ยงได้ดีนะครับอยู่ในคอกนะครับผม แบบนี้มีแต่ตัวแบบ มีแต่ตัวอ้วนนะครับผมไม่ผอมนะครับผมค่อนข้างจะเลี้ยงดีมากครับ นี่ครับ ส่วนตัวถัดมาครับผมตัวนี้
ตัวนี้เป็นแบงกัสครับ
โอ
อายุ1 ปีครับ
้ แพงกัสตัวนี้อายุ1 ปีนะครับ
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียครับนี่
เป็นตัวผู้ครับ
โอ้เป็นตัวผู้ครับ นี่เรา อันนี้พัฒนาได้ใช่ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ผม น่าจะเป็นเนื้อนะพี่
โอ้
ครับ
ก็คือว่าเรามีตัวแม่อยู่แล้ว
ครับ ก็น่าจะขุน
อ๋อขุนเพื่อรอจำหน่ายต่อไป
ครับ
ครับครับครับ
รอให้เขาได้อายุแล้วค่อยขุนเขา
ครับครับอย่างตัวแม่ข้างหลังครับผมตัวนี้
ตัวแม่ข้างหลัง ตัวนั้น
โอ้ดูครับ
เป็นตัวแม่ของตัวที่อยู่คอกฝั่งนู้นนะครับ
โอ
ไอตัว้ลูกที่ตัวใหญ่ๆนะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ ท้องใช่ไหมครับนี่
ท้องครับท้อง
ครับ
4 เดือน
ท้อง4 เดือน
ครับท้องลาเบน
ครับ
ใส่ลาเบนดูอีกรอบหนึ่ง
ท้อง โอ้โหนี่
<laughs>
ครับท้องลาเบนนะครับนี่ท้อง4 เดือนแล้วครับผมน้องผสมลาเบนไปนะครับ ถือว่าสวยนะครับ เป็นแม่พันธุ์ที่กระดูกขาแข้งใหญ่แล้วก็ ดูครับความสูงก็ประมาณ140ได้เนาะ
ครับ
ครับผมนี่ดูครับเป็นแม่พันธุ์ที่ดีอีกตัวนะครับผม น้องผสมลาเบนไปท้องได้4 เดือนนะครับผม บึกๆเลยนะครับนี่ ครับดูตัวถัดมาครับผม
ตัวนี้ก็ท้องแล้วครับท้องได้7 เดือนท้องดาเบน
โอ้ตัวนี้ก็
เขาเป็นลูกสาวของตัวเขานี่แหละ
ครับครับครับนี่ครับ ก็คือ ตัวนี้เป็นแม่เขาแล้วก็ตัวนี้เป็นลูก
ครับ ลูกสาว
ครับลูกสาวก็คือลูกสาวก็ท้องอีก
ครับ
โอ้โห
ตัวนี้ก็เป็นพี่ของไอตัวเมียที่อยู่คอกแรก
ครับ นี่ครับ คือการที่เขา ได้ ค่อนข้างน้องที่ค่อนข้างจะเลี้ยงดีเขาเป็นสัตว์ไวนะครับ
ครับ
ครับผลตอบแทนก็เป็นแบบนี้นะครับผมก็คือเขาเป็นสัตว์ไวแล้วก็ผสมก็ติดง่ายครับแบบนี้ ผม
ถ้าแม่พันธุ์เขาสมบูรณ์นี่เขา ถ้าเวลาเขาคลอดลูกมา ลูกเขากินนม ถ้าแม่เขาอ้วนจริงๆไม่น่าจะเกิน2 เดือนเขาก็กลับสัตว์แล้วครับ แต่ถ้าแม่เขาโทรมนี่ก็ใช้เวลาหน่อย
ครับครับ น้องช่วยบอกคร่าวๆได้ไหมครับเผื่อเกษตรกรรุ่นใหม่เขาดูอยู่เนาะน้องมีวิธีการเลี้ยงแบบเนี้ยแบบอยู่ธรรมชาติแบบเนี้ยครับหลักๆเนาะแต่ละวันน้องเลี้ยงแบบไหนครับ
ก็เลี้ยงไปปลูกในทุ่งนาตอนเช้า
ครับ
พอแดดร้อนก็เอาเขาเข้าคอก มากินน้ำกินฟางแล้วก็เสริมอาหารข้นนิดนึง
ครับ
ครับ
อย่างอาหารข้นนี่เราให้ตัวไหนครับผม
ให้ทุกตัวครับ
โอ้ก็ทุกตัวก็คือว่าดีหมด
ครับ
ครับครับ หมายถึงว่า
อ๋อยี่ห้อเหรอครับ
ครับยี่ห้อ
ก็ แล้วแต่สะดวกครับแล้วแต่จะเลือกใช้
ครับครับก็คือว่ายี่ห้อไหนก็ดี
ครับก็ดูราคาที่เหมาะสมกับเราครับถ้ามันแพงไปเราก็ไม่ไหว
ครับ ครับ ครับเราก็เลือกเอาราคาที่ ไม่ถูกกันไป
ครับ
ครับครับแล้วก็เน้นเอา คุณภาพ
ครับ
ครับครับ นี่ครับผมก็คือวิธีการเลี้ยง ของน้องนะครับผม ท้องแล้วนะครับผมก็ท้องกี่เดือนแล้วนะครับ
7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือนครับโอ้โหท้องป่องบึ๊บเลยครับนี่ ดูสังเกตดูท้องครับผมท้องแรกด้วยนะครับผมนี่ท้องลาเบนนะครับ
ท้องแรกครับ
ท้อง7 เดือนแล้วครับผม โอ้โห ต่อไปครับ ตัวนี้เป็น
แรงกัส
โอ้นี่ครับ
ครับ
เป็นแบงกัสอีกตัวของน้องนะครับผมที่ค่อนข้างจะสวยนะครับผมดูหุ่นเขา ยาวนะครับผม นี่น้อง ผสมยังครับตัวนี้
ผสมแล้วครับผสมบูชเชอร์
ผสมบูชเชอร์
ครับ
โอ
ผสมได้ประมาณ
้
น่าจะย่างเข้า3 เดือนนะครับ
ครับ
แต่ยังไม่ได้ตรวจท้อง
พอดีเลยถ้า ตัวนั้นก็ครบ2 เดือนก็ ค่อยมา
ครับ
<laughs> ค่อยมาสแกนตัวนี้ด้วยครับโอ้โหนี่ครับ
ครับ
ก็ถือว่าท้องหลายตัวนะครับ น้องพัฒนาสายพันธุ์ได้ดีมากเลยครับผมเลือดค่อนข้างสูงแล้วครับผม75นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับผม ครับ ก็วัวแต่ตัวของน้องค่อนข้างมีราคานะครับ เอาอย่างตัวนี้ครับผมนี่
ตัวนี้เป็นควายที่ แม่ยายให้มาเลี้ยงครับ
เขาอายุกี่เดือนครับนี่กี่ปีแล้วครับนี่
3 ปีครับ
3 ปีโอ้
ครับ
อันนี้ก็คือน้องผสมเรียบร้อยใช่ไหมครับนี่
เพิ่งผสมไปครับ
เพิ่งผสม พ่ออะไรครับผสมพ่ออะไรไป
ผสมช้างอุดรครับ
นี่ครับ น้องผสมช้างอุดรไปนะครับผม โอ้น้องก็กำลังเริ่มพัฒนาสายพันธุ์เพิ่มอีกครับผม นี่ครับ ก็ช้างอุดรก็มูลค่าค่อนข้างเยอะนะครับผม
ครับ
ครับ <laughs> มาดู แม่พันธุ์ของน้องอีกตัวนะครับผม
ครับ
นี่ตัวนี้เขาอายุเท่าไหร่ครับผมที่นอนอยู่
ตัวนี้น่าจะเข้าน่าจะ4 ปีกว่าแล้วครับ
4 ปีกว่า
4-5 ปีแล้วครับตัวนี้เป็นตัวแรกที่ซื้อเข้ามา
โอ้4 ปีกว่า
5 ปี6 ปีแล้วมั้งครับเพราะว่าเขาให้ลูก
ครับ
มา4 ตัวแล้ว
โอ้โหนี่ครับ
ครับ
นี่เป็น
เป็นวัวที่ซื้อมาตั้งแต่เริ่มเลี้ยงใหม่ๆไปซื้อตลาดนัด
ครับครับ
คนขายก็บอกว่าท้อง พอมาถึงบ้านได้วันเดียวก็เป็นสัตว์
โอ้โห ก็ยังโอเคนะครับผมครับครับก็ยังโอเคก็ถือว่าเขาก็ไล่ตอบแทนเราที่ตั้ง4
ครับ
ตัวแล้วนะ
ครับได้ลูก4
ก็
ตัวแล้วครับ
ได้ลูก4 ตัวไม่ใช่ตัวที่5อยู่ในท้องครับเนี่ย
ผสมไปแล้วครับ
<laughs> นี่ครับผสมไปอีกแล้วนะครับนี่ ผสม กี่เดือนนะครับ
ผสมได้ผ่าน2 รอบแล้วครับ
นี่ครับ
ผสมโทมาฮอค
ครับ โอ้โหครับ
ไอบีฟมาสเตอร์ครับ
สมบีไปนะครับผมโอ้โห ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้น้องเลี้ยงแบบนี้ก็เย็นสบายนะครับผม ลมเย็น แดดค่อนข้างไม่ร้อนนะครับเนี่ย
ครับ
ครับ ก็พื้นที่เหมาะมากครับเหมาะกับ ทำเกษตรแล้วก็ปศุสัตว์นะครับผม นี่ครับ เผื่อเกษตรกรรุ่นใหม่เอาไปเป็นแนวทางนะครับผม ลอง ดูเอานะครับผมแจมความรู้กันไปอย่างข้างหลังเราปลูกหญ้าสายพันธุ์อะไรครับผม
เป็นเนเปียจักรพรรดิครับ
เป็นเนเปียจักรพรรดิ
ครับ
เราก็สลับกับอาหาร ไม้เอากินแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม ในอนาคตเรา ตั้งเป้าหมายว่าประมาณไหนครับ
อยากจะมีแม่พันธุ์สัก10 ตัวนะครับ
ครับ
ครับก็ อยากจะจัดการบริหารเรื่องอาหารให้ดีครับ
ครับ
ลดการซื้ออาหารข้นลง
ครับ
เพื่อจะตอบ โจทย์กับการเลี้ยงให้เรามีกำไรมากขึ้น
ครับ
ตอนนี้
ครับ
เป็นช่วง เก็บสะสมแม่พันธุ์ไปก่อน
ครับ
ครับ ทำงานไปด้วยก็เลี้ยงวัวไปด้วยก็ตอนนี้ค่อนข้างจะ ต้องใช้ทุนอยู่ครับเพราะต้องซื้ออาหารอยู่
ครับครับ
แต่ถ้าเรามีแปลงหญ้าเยอะก็น่าจะดีขึ้นน่าจะดีกว่านี้ครับ
ครับ
ก็ น่าจะช่วยได้เยอะ ครับ
ครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณ น้องวุฒิมากนะครับผมที่ให้เกียรติ MC ฟาร์มนำความรู้ ให้เกษตรกร เอาไปเป็นแรงบันดาลใจในฟาร์มตัวเองครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องมากครับผมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ